Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาประกาศข่าวนะครับในส่วนของเกม Solo Leveling Arise นะครับ ก็มีข่าวดีจะมาแจ้งเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับการเปิดตัวสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเปิดให้เล่นในส่วนของ Soft Launch นะครับ ก็ Soft Launch เนี่ยมันคือการทดลองเล่นนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นการเล่นแบบ soft ๆนั่นแหละนะครับก็เปิดบนสโตร์ไทยนะครับแล้วก็แคนาดาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นั่นเองนะครับข่าวก็มาจากเพจเล่นเกมอะไรดี ข่าวเกมออนไลน์มือถือนั่นเองนะครับยังไงฝากไปติดตามเพจนี้ด้วยละกันนะครับก็บอกได้เลยว่ามีข่าวดีๆกับเกมออนไลน์เกมมือถือมากมายให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับก็สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับก็ได้เปิดตัว soft launch ในส่วนของสโตร์ไทยและก็แคนาดาเป็น สอง ประเทศแรกนั่นเองนะครับในส่วนของการทดลองเล่นและจะเปิดพร้อมกันทั่วโลกนะครับภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะฮะมีการประกาศอะไรบ้างหรือเปล่านะครับก่อนที่ไปดูนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Solo Leveling Arise นะครับก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เขียนว่า Coming Soon นั่นเองนะครับรวมไปถึงสามารถที่จะดาวน์โหลดผ่าน App Store Google Play และก็เวอร์ชัน พี ซี นะครับก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบเล่นเวอร์ชัน พี ซี นะครับหรือว่าหรือว่ามีสเปคคอมค่อนข้างสูงนะครับก็เล่นผ่านเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยจะได้รับในส่วนของภาพนะครับแล้วก็กราฟิกที่สวยงามมากๆนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับในส่วนของรางวัลเข้าร่วมนะครับมอบรางวัลด้านล่างเมื่อเข้าเกมนะครับนี่เลยนะครับสำหรับรางวัลแรกนะครับ reward ศูนย์หนึ่งนะครับเซตเกราะประดับในตำนานนั่นเอง แล้วก็ reward สองนะครับจะได้รับในส่วนของ costume Black Suit ของซองจินอูนั่นเองก็เป็นพระเอกของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ reward ศูนย์สาม Hunter ยูจินโฮผู้ช่วยเหลือของคุณนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่ในอนิเมะนั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นโกหนึ่งแสนบวกคริสตัลพลังเวทและธาตุสองชิ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูว่าในส่วนของคริสตัลพลังเนี่ยนะครับเราสามารถทำอะไรในเกมได้บ้างนะครับหรือว่าเป็นการอัปเกรดเลเวลหรือว่าเป็นการทำการหรือว่าเป็นการตีบวกอาวุธต่างๆเดี๋ยวเราต้องไปรับชมกันนะฮะแล้วก็โกเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเป็นการอัพตัวละครอยู่แล้วแล้วก็เกมนี้นะครับตัวละครทั้งหมดจะมี ยี่สิบ ตัวนั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่าเท่มากๆนะครับแต่ละตัว เดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันนะครับว่าแต่ละตัวนะครับอยู่ rank อะไรบ้าง แล้วก็ตัวละครที่ต้องมีนะครับสำหรับการเปิดตัวครั้งแรกนะฮะสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราต้องไปรับชม tier list กันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้แล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็บอกเลยว่าใครที่ติดตามอนิเมะอยู่นะครับหรือว่ากำลังติดตามในส่วนของ Netflix นะครับก็บอกเลยว่าเกมนี้มาให้เราเล่นแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้แต่นะครับอาจจะมีการเลื่อนหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องมารับชมกันนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหน้านะครับ เดี๋ยวเราต้องมารับชมกันว่าจะเปิดจริงหรือเปล่านะครับก็บอกเลยว่าโลกเลื่อนอาจจะเลื่อนหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารับชมกันเนาะสำหรับในส่วนของเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะที่ผมตั้งตารอคอยมาเนิ่นนานนะครับ กับเกม ทรี ดี Action อาร์ พี จี นะครับสำหรับในส่วนของใครนะที่อยากจะหาข้อมูลนะครับ หรือว่าอยากจะติดตามก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยละกันนะครับสำหรับในส่วนของเกม Solo Leveling Arise Server Global นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆมาเล่นด้วยกันกับช่องผมนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ footage หรือว่าในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยนะครับขอแจ้งนิดนึงนะฮะก็เอามาจากในส่วนของเว็บเพจนั่นแหละนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลด แล้วก็เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอของผมเองได้นะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยละกันนะครับกับเกมนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะไป loop เดียวกับในส่วนของเกม One Punch Man World หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราต้องมาติดตามชมกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ฝากติดตามด้วยละกันนะครับวันนี้ผม nutserx นะครับมาประกาศข่าวเบื้องต้นนะเพื่อนได้รับทราบกันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ